สวัสดีครับพบกับช่องบ่าวโดมสีเกตครับผม คลิปนี้กติพาท่านผู้ชมมาชมบรรยากาศ ทงไฮทงหน้าเกี่ยวเขาครับผม ฤดูกาลเกี่ยวเขา กติพาท่านผู้ชมมาชมมารับชม ภาพบรรยากาศ รถเกี่ยวเขา อยู่ไฮอยู่หน้าครับผมชมบรรยากาศกันเลยครับ นี่กับบ่าวนอตอีกแล้วครับพ่อเพิ่นอีกแล้ว บ่าวนอต อีหยังล่ะนั่น หนูบ่ใส่หนูโอ้เพิ่นได้หนูครับ น่าเพิ่นได้หนูใหญ่เห็นบ่เนาะเดี๋ยว
จับปืนที่ล่ะ
พู ดนั่นน่ะเห็นอยู่ดอกครับนั่นหนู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 ครับหุ่นตัวบักใหญ่หนึง ฝีมือบ่าวนอตบ่
ผู้สาว
เออนี่ครับภาพบรรยากาศเกี่ยวเขาครับอยู่ไฮอยู่หน้า ครับเพิ่นว่าเขาเพิ่นงามแม่งครับเพิ่นว่าเพิ่นได้หลายเขา นี่ยังเกี่ยวบ่ทันแล้วนะครับนี่เพิ่นว่าขี่ๆก็อยู่ประมาณ200กว่ากระสอบอยู่ดอก เพิ่นคาดว่านะ เพิ่นคาดคะเนเอาครับนี่บางทีขนลง
เอาลงไกลแล้วแม่ขึ้นลงหันละเกี่ยวคือ เอาใส่ไปนี่นะผม
นี่ครับรวมแรงแข็งขันครับ
แม่ละใกล้
ขนเขาลง ปีบางหันเพิ่นบ่ได้เพิ่นว่าปีนี้เพิ่นก็พอได้แน่อยู่
กระสอบไม่มาเนี่ย
ยิ้มเลยครับปีนี้ยิ้มเลย
ไหน
ได้แล้วบ่หนูน้ำเขาแหม
บ่
กบเด้บัดนี้กบเด้บ่าวทอบ
ทั้งใดกำลังมาครับ
บ่
มาบ่ท่านเพิ่นเดี๋ยวตะเบิ้งมื้อนี้
เด้อตั้งแต่
ตะเบิ้งมื้อนี้
มื้อนี้ที่ได้บ่ได้หนูก็กบ แต่ว่ากบบางหัน 4,000 เกี่ยม 5,000 แล้วเด้อกบมันเด้อเอาหนูเด้อบัดนี้เด้อนี่บ่าวท็อป
บ่ เอาหนูเอาหนูวันนี้ครับหนู
เอาหนู
ไป
ครับไปอัน
มาพี่น้องมาบัดนี้
ไปงานพุ่นต่อเนาะบ่าวท็อป
มื้อนี้โอ้ยหลายงานหลายงานมื้อนี้
เจ้าหาเจ้าหาเจ้า
คือสิ เที่ยงคืนพุ่นครับ
บ่คาดว่าสิได้หนูไปออมน้ำเขาอยู่บ่
ค่อยยังสิ คาดมื้อนี้งานหลายแห้งมื้อนี้
บ่มีพลาดแล้วเนาะหนูเนาะ
บ่พลาดดอกบ่พลาด
นี่เอาไปน้ำเหนียว เดี๋ยวมันสิขาดทุน ปีนี้ได้อยู่200กว่าอยู่ดอกเพิ่นว่าแม่นบ่บ้าน็อต ทีมงานสายลุยเพิ่น โอ้ย สร้างพระเพิ่นก็มาคือกันว่าเกี่ยวเขาบ่นี่เนี่ย ไปไหนปีนี้ได้หลายกว่าเก่าบ่
โอ้ครับสงสัยสิได้หลายกว่าเก่าอยู่ครับพี่ใกล้ได้100สอบปีนี้ก็ประมาณ150นี่แหละครับ
บ่ ร้อย บ่โอ้ได้เพิ่มคุ้มแห้งนี่กระสัน
ครับหน้าก็ประมาณ5 ไร่ครับ
บ่
เฮาบ่ได้เฮ็ด
เกียบ200นี่กระสันนี่
บ่ถึง2ครับ150 นี่แหละเพราะเฮาบ่ได้เฮ็ดหลายเฮ็ดเอาใส่ปุ๋ยนิดหน่อยครับ 2 สอบหนึ่ง
บ่ถึง ตัวบ่ เอ อ
ครับผม โอเคครับ
โอ้เพิ่นคุ้มอยู่ดอกเพิ่นว่าปีนี้ นี่ล่ะเขาเบิ่งสิเบิ่งเขาเด้อเขาเพิ่นงามแฮงเลยนี่ เหมือนที่ละพูด ห่วงเขาเป็นห่วงเลย ห่วงเป็นห่วงเลยเพิ่นว่า อันนี้ก็สร้างพระ ล้านไม้ บางที่เขาเพิ่นงามแม่งเป็นห่วงเป็นห่วงเลย เก็บเครื่องออกโอ้ยรถเกี่ยวเขามาตรฐานเนี่ย โอ้ยบางทีล่ะมาตรฐานครับรถเกี่ยวเพิ่น
เอาทาได้เพื่อน อาหารก็ง่าย
มาตรฐานเนี่ยเนาะ
เพื่อมันอยู่หมองเดียวเวลาเฮาเสียถึงห่วงก็ง่ายมันบ่มากระจายนะ รถแต่งมาดีครับคันนี้ครับ
โอ้คันนี้เต็งมาดีแฮง
ครับแต่งดีครับแต่งดี
เบิ่งที่ล่ะเฟื่องเป็นเฟื่องเนาะ
ไม่ เมื่อเรา30 ไร่นี่บ่ก็ได้ครับนั่งเล่นก่อนครับ
มือละเท่าไหร่
30 ไร่นี่บ่ก็ได้ครับ ส่งไปให้นอนให้โซเฟอร์นอนก่อนมันจะมาสึกเกี่ยวอีกยามแลงได้30 ไร่มื้อนึงครับขอบคุณครับ
นี่เพิ่นก็ หาเก็บเขาอันพอ คันแท้ที่ว่ารถมันเพิ่นเกี่ยวบ่ถึงครับนี่ นี่เขาที่เพิ่นนี่แม่นเบิดตัวพี่แถวนี่แม่นพูด ขามมาหยัง
เดี๋ยวเราไปเอาของลงจะนอน เอาของลงไป
นู่น นี่อันนึง
บ่กระสอบแล้วอยู่นั่น
พี่แม่นเบิดตัวพี่เขาเพิ่นหาเก็บเขาน้ำคันแท้ที่ว่ารถเกี่ยวบ่ได้ครับบางที บรรยากาศอัน เขาเพิ่นเกี่ยวรถเกี่ยวเพิ่นก็ เกี่ยวเร็วเกี่ยวคล่อง เขาบ่เสียหาย แต่ว่า มองหันที่เห็นป่าอยู่เลย มีป่าได้อยู่หัน ไปหาป้าขอน
หาผู้ใหญ่เรียกว่า
เพิ่นเช็คมาดีครับ รถเกี่ยวเพิ่นมาตรฐานแฮงเพิ่นว่า เข้าล็อกเข้าร่มก็เกี่ยวได้ มาตรฐานครับ มาตรฐาน คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับเด้อ